แล้วก็ enter world two เอ้ยทุกคนมัน world ใหม่เกาะใหม่ว่ะทุกคน เฮ้ยถามจริงทุกคน เฮ้ยดึงยากอย่างนี้ โอ้ cutscene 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 โอ้ ปลาอะไรตัวยาวจังมาคนดู โอ้ Roblox Go Fishing มาแล้ว อัปเดตใหม่ครับทุกคน มีอัปเดตใหม่เยอะแยะมากมาย รวมไปถึงเทศกาลวาเลนไทน์ครับทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน เทศกาลวาเลนไทน์ส่วนมากก็จะมีเซตนี้นะครับ จะมีเบ็ดมีเรือใหม่นั่นเอง แต่ว่ามันต้องเสีย Robux คงไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ใครที่จะซื้อก็ คิดดีๆแล้วกันทุกคน <laughs> คุ้มค่าที่จะซื้อหรือเปล่า เหมือนว่าเราจะเข้าไปตกปลาใหม่ได้แล้วครับทุกคน หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราเคยอยากมาตกด้านในมาก ตอนนี้ปลดล็อกแล้ว ไม่รู้ว่าปลดล็อกเพราะอัปเดตหรือว่าปลดล็อกเพราะเรารับทำ quest เสร็จแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดู shop นะครับ มีเบ็ดใหม่เยอะมากครับทุกคน คืออยากจะบอกว่าเบ็ดใหม่โคตรเยอะ เดี๋ยวเบ็ดที่เป็นเสียโลเราจะไม่ดู แต่ว่ามาดูเบ็ดใหม่นะครับ คือแบบเยอะไม่รู้จะเยอะยังไงทุกคน เดี๋ยวจะนับให้ดูว่ากี่อันนะครับ นี่ล่าสุดที่เรามีก็คือ หนึ่งร้อย โชคดีนะครับ ประมาณ พัน สองพัน billion แต่ว่าเบ็ดที่ต่อมาจากของเราที่อัปเดตใหม่ก็คือเริ่มจาก ห้าพัน billion นะครับทุกคนโชค หนึ่งร้อยห้า นั่นเอง ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ ห้าพัน billion ก็ถือว่าแพงอยู่นะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คันครับทุกคน แปด คันเบ็ด แพงสุดก็ หนึ่งจุดแปด trillion นะครับหมื่นล้านครับทุกคน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนั่นเอง โคตรแพงแต่ว่าโชคก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าโชคโหดนะครับทุกคน คงต้องเก็บตังค์ก่อน เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปตกปลาด้านใน ตอนนี้เราอยู่ที่ Stormbreak นี่ Stormbreak Island ปลาที่เรายังตกไม่ได้ก็คือหนึ่งในยี่สิบแปดล้าน แล้วก็หนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน หนึ่งในหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน สามตัว วันนี้ถ้าเกิดออกหนึ่งใน ยี่สิบแปดล้านก็ถือว่าเก่งมากแล้วครับทุกคน ไปกับเบ็ดเรานะครับ เบ็ดโชคหนึ่งร้อยนั่นเอง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ทุกคนฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ชายโตกันด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ใครที่มาตกปลาแล้ว ได้ปลาโหดๆในเกาะสตอมเบกแล้วหรือยังครับทุกคน ตอนนี้เขาอัปเดตมาเป็นกลางคืนด้วย ไปละทุกคนเดินทางเข้าไปไม่รอรีนะไม่ลารีรอครับ ไม่ สิ่งที่เราอยากเข้ามาตกมากนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะการที่จะไปเอ่อ world ที่สองได้ เอ้ยทุกคนมันไม่น่าจะได้ปลาที่เหลือทุกคนเหมือนว่าจะอัพรู้สึกว่าเหมือนเขาจะพาเราไป world ที่สองนะครับไม่ใช่ปลาที่เราให้ดูเมื่อกี้นี่นา คือก่อนหน้านี้ผมเดินเข้ามาแล้ว ทุกคนปลดล็อกมันใช้ประมาณ สามสิบ ล้านนะครับตรงนี้แล้วก็ enter world two เอ้ยทุกคนมันจะไป world ใหม่หรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคนตอนนี้ผมมาที่ world ใหม่ละโคตรเจ๋ง เดี๋ยวนะ เรามาตกปลา world ใหม่อย่างนั้นเหรอ เอ้ยทุกคน world ใหม่เกาะใหม่ว่ะทุกคน เฮ้ยถามจริงทุกคนเรามาตกปลาที่เกาะใหม่ ไม่ใช่จีเราข้ามโลกใหม่มา โอ้ ไหนดูสิโอ้โหบุ๊กเปลี่ยนครับทุกคนมีหนึ่งเกาะสองเกาะสามเกาะสี่เกาะห้าเกาะหกเกาะนะครับเกาะเริ่มต้นก็คือเกาะวัสฮับหรือวาซับนั่นเอง เริ่มจากหนึ่งในหนึ่งล้านนะครับไปสูงสุดหนึ่งในสามสิบห้าล้านโอ้ แล้วก็มีเงินม่วงไม่รู้ว่าเงินอะไรนะครับตรงนี้อาจจะแบบไปซื้อของเจ๋งๆได้หรือเปล่าเอาล่ะทุกคนอุ้ยน่าตื่นเต้นนะนี่เอ้ยผมชอบว่ะอยู่ดีก็มีเกาะใหม่มาให้เราตกปลาโอเคทุกคนใส่เลยแล้วกันตกปลาเกาะใหม่นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนซูมเอาออกก่อนหุยทุกคนดีว่ะเฮ้ยมีคนได้ปลา cutscene ไหนดูซิว่าปลาอะไร หมับก็ให้โอ้โหฝั่งนี้ดีกว่าปลาอะไรวะดูไม่ทันเอาล่ะไม่ต้องสนใจเรามาสนใจของเราดีกว่าตอนนี้ผมไม่มีปลาสักตัวนะครับ วิลืมทุกคนมาตัวแรกหนึ่งในสองล้านขึ้นมาแล้ว ตัวที่สองล่ะโอ้ยกล่อง medium gift อันที่สามอะ มับเข้าให้นะครับหนึ่งในหนึ่งล้านแล้วก็หนึ่งในสองล้านที่ขึ้นมาเมื่อกี้เป็น purple แล้วก็เป็น deep มันคล้ายๆกันหรือเปล่าทุกคน เอ้ยมันก็คล้ายๆกันนี่วะ <laughs> มันคล้ายๆกันเออใช่ ไม่เป็นไรลุยต่อครับทุกคนอุ้ยทำไมคนได้ cutscene เยอะจังวะ เขาโหดเกินอ่ะโอ้ได้ big gift ทุกคนรวยแล้วงานนี้ ทุกคนบอกเลยว่างานนี้รวยละได้ big gift มา ผม mega gift เลยมาทุกคน giant gift หนึ่งกล่องเพื่อความโชคดีของคลิปนี้เราลุย โอ้ยเอาล่ะ world ใหม่มาโหดกว่าเดิมละครับทุกคน โอ้ ได้อะไรอยากได้เหยื่อมังกรทุกคนเหยื่อมังกรเถอะนะขอโชคดีเหยื่อมังกรหน่อย โอ้โหไม่ยอมออกทุกคนออก mega gift เบ็ด ตอนนี้ปลาที่ได้มาก็เป็นปลาที่แบบอยู่ในหนึ่งในหนึ่งล้านสองล้านสามล้านประมาณนั้นเองครับทุกคนนี่หนึ่งในหนึ่งล้านนะครับ อ่าแต่จะได้หนึ่งในสามสิบห้าล้านสามสิบห้าล้านน่าจะ cutscene มับเขาให้ ขออีกสักไม้หนึ่ง เฮ้ยดึงยากอย่างนี้ โอ้ cutscene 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 โอ้ ปลาอะไรตัวยาวจังมาคนดูโอ้ยนี่ cutscene มาแล้วครับทุกคน โอ้ cutscene มาตัวไหนวะโอ้หนึ่งล้านเอ้ยหนึ่งในสี่ล้านก็ cutscene แล้วเอาทุกคนคิดว่าไง เอาอ่ะ มาแล้วครับ สนุกล้านทีนี้คนดูอัปเดต world ทู สนุกคัตโต้และพี่ชาย มาเก็บพี่ชายตัวนี้หรือเปล่าวะคนดู เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน ใช่ใช่ตัวนี้ปะ โอ้โหดึงไม่ขึ้น ว้าย ตัวนี้ปะใช่ไหมหนึ่งในสี่ล้านน่ะโอ้ใช่ด้วยทุกคนมันคือตัวนี้นะครับหนึ่งในสี่ล้านนี่แหละ <laughs> ไม่เอาเราเอาตัวตึง <laughs> ไม่เอาตัวนี้ จะเอาตัวตึงมับก็ให้ มาเดี๋ยวตกไปเรื่อยๆเผื่อได้ตัวตึงกับเขา หรือว่ามีมุมอื่นให้เราตกอีกปะ โอ้มันมีหลายมุมอยู่ให้เราตกแต่เราตกมุมนี้แหละ มับก็ให้ โอ้โหทำไมเขาได้ cutscene เยอะจังวะแล้วทำไมเราไม่ได้บ้างอ่ะ ขอ giant gift อีกสักกล่องได้ไหม ไหนๆก็มาโลกนี้ทุกคนจัด giant gift สักกล่องว่าทำไมเขาแบบโหดจังวะเขาใช้เบ็ดอะไรอ่ะ ทำไมเขาใช้เบ็ดอะไรเขาโหดจังวะทุกคน ทำไมแบบ เบ็ดเราก็โหดนะ ว่าเขาน่าจะใช้เบ็ดใหม่ครับดูละ น่าจะเบ็ดใหม่ วิปลาก่อนนี้อาจจะขายได้แพงนะถ้าเรามาฟาร์ม โอ้โหได้เหยื่อไก่อีกแล้วครับทุกคน เฮ้ยเขาใช้เบ็ดอะไรกันอ่ะเนี่ยขอขอแอบมองดิ โอ้เบ็ดใหม่นี่ทุกคนเบ็ด เบ็ดใหม่ครับเบ็ดใหม่อัปเดตเลยนี่นี่ เบ็ดใหม่อัปเดตเลยครับเขาใช้กันอ่ะ โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมเขาแบบติด cutscene เยอะกันเลย เขาใช้เบ็ดใหม่นี่เองแต่ว่าเหยื่อม่วงๆนี่ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนครับทุกคนไอ้คริสตัลม่วงๆนี่ เดี๋ยวค่อยไปหาดูแล้วกันว่าเขาเอามาจากไหน เดี๋ยวขอศึกษาก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าโชคเราจะไม่ค่อยมาละ เราต้องอัพโชคเพิ่มก่อน ผมต้องซื้อเบ็ดแล้วล่ะทุกคน <laughs> รู้สึกว่าเราต้องซื้อเบ็ดแล้วล่ะ โอ้ my god ต้องซื้อเบ็ดแล้วแหละพี่ชาย ขอตกเรื่อยๆกัน โอ้รู้สึกตรงนี้มุมไม่ค่อยดีขอเปลี่ยนมุมอีกแล้วกัน ขอย้ายมุมอื่นดีกว่า อ่าขอมุมนี้แล้วกันนะครับพี่ชายขอแย่งปลาคนนี้ก่อนแล้วกัน เขาแบบเผื่อเขาดวงดีช่วยเรา เรียบร้อย มับก็ให้ เดี๋ยวจะพาไปขายดูนะครับว่าปลาโวสองนี่ขายได้แพงหรือเปล่าหนึ่งในแบบสองหนึ่งล้านสองล้านแบบนี้จะขายได้แพงหรือเปล่าแต่อาจจะขายได้ตามราคาปกติหรือมั้งเดี๋ยวค่อยไปรุ้นกัน อุ้ยดึงยากอย่างนี้ทุกคน cutscene โอ้ มาแล้วตัวเดิมหรือเปล่าสีแดงโอ้ ตัวเดิม นึกว่าจะแบบขึ้นสีแดงสีดำอะไรอย่างนี้ทุกคน สีเดิมเลยเป๊ะ <laughs> สองตัวละ ได้มาสองตัวแล้ว โอ้โหต้องเบ็ดใหม่แล้วครับพี่ชายโต อุ้ยดึงยากอย่างนี้ มับเขาให้สีดำสีดำสีดำโอ้โหตัวเดิมย้ายที่แล้วได้แต่ตัวเดิม หนึ่งในสี่ล้าน นี่แบบน้ำยาอะไรคือแบบอัพแบบเต็มระบบนะครับ แต่ยังได้ตัวเดิม อุ้ย อุ้ย อันนี้สูงกว่าสี่ล้านแน่นอน เอาไม่ใช่ อ๋อเหยื่อหมด ไอ้บ้าเอ้ย เหยื่อหมดนี่หว่าทุกคน มาเหยื่อสามร้อยเลยแล้วกัน เผื่อโชคดี เหยื่อสามร้อยเลยแล้วกันครับทุกคน let's go เหยื่อสามร้อยมันดึงช้ามากครับทุกคน เพราะว่ามันรับน้ำหนักได้น้อย แต่ลองดูเผื่อจะได้โชคใหญ่ หรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ มีเดียมกิฟ มับก็ให้ โอ้โห ด้านหลังคือแบบ เขาใช้แบบเบ็ดใหม่อะทุกคนแบบ คือเบ็ดใหม่โชคดีจัดอะเดี๋ยวผมจะต้องฟาร์มซื้อเบ็ดใหม่แล้วแหละ อี พี ต่อไป ตอนนี้เรามีสอง billion ละ โอ้แต่ว่าเยอะอยู่นะ <laughs> เบ็ดใหม่คือเยอะอยู่นะ แบบแพงอยู่นะ เรายังใช้เบ็ดหนึ่งในหนึ่งร้อยล้านอยู่เลยอะไม่ใช่สิ เรายังใช้เบ็ดร้อยโชคดีอยู่เลย โอ้โห ดูแบบเขาแบบเบ็ดใหม่เขาแบบโหดมาก เดี๋ยวระหว่างนี้ขอดูปลาเกาะอื่นนะครับ น้ำหนักมันเยอะเปล่า สูงสุดหนึ่งในสองอู้สามร้อยล้านนะทุกคน โอ้เยอะอยู่นะ โหดอยู่นะ นี่ขนาดก่อนแรกเรายังได้ครบไม่ไม่ครบทุกตัวเลย โอ้โห เมื่อกี้ปลาใหญ่เหรอ ดึงไม่ขึ้นเลยอ่ะ ขนาดก่อนแรกเรายังตกไม่ได้ทุกตัวเลยทุกคน <laughs> คิดว่ายังไง เหยื่อนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวลองขายก่อนนะครับ ขอลองขายก่อนแล้วกัน โอ้โห ทำไมทำทำไมฝั่งนี้เขาตกกันเยอะ โอ้โหเขาตกทีแบบสามตัว <laughs> เบ็ดอะไรวะนี่ เดี๋ยวพาทุกคนขายปลาลองดูก่อนว่ามันจะได้ราคาดีหรือเปล่า ขอขายปลาดูสักตัวก่อน ปลาตัวนี้หนี cutscene นะทุกคน ขอเก็บ ขอล็อกไว้สักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ cutscene เอ่อ ล็อกไว้สักตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวลองขายปลาตัว cutscene ดูสิครับทุกคนมันจะได้ราคาดีหรือเปล่า ขายไปสักหนึ่งตัว อุ้ยสี่ล้านนะครับทุกคน Boat Sea Original คืออะไรอ่ะทุกคน Boat Sea Original คืออะไรอ่ะ โอ้โหอยู่ไกลจังเลย มีเวลาแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับ เบิกเบิกเบิกเรือตรงไหนวะทุกคน เดี๋ยวลองไปดูซิ มันคืออะไรทุกคน เรามีเวลาแค่หนึ่งนาทีนะครับ Boat Sea Boat Skate Original คืออะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลองไปดูก่อนแล้วกันโอ้ยตอนแรกว่าจะแบบปิดคลิปละทุกคน แต่ว่าเจอ quest อะไรมาไม่รู้นะครับ quest ใหม่โลกสองเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเรือไปก่อนแล้วกัน มีเวลาแค่หนึ่งนาทีไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า รีบไปดูซิ ถูกปะทุกคนน่าจะด้านหน้านะครับ quest boat เพราะว่ามันมีแค่นี้อ่ะ ด้านหลังไม่มีแล้ว ขอลองไปดูก่อนน่าจะทันอยู่นะครับหนึ่งนาทีสิบหกวิ มาดูว่าจะมีของอะไรให้เราหรือเปล่า จะได้แบบ อ่ามันไปไหนอ่ะ คืออะไรวะคุณดู คืออะไรวะ อ๋อ เขาจะมีของให้เราเก็บใช่ปะ คืออะไรวะเก็บยังไงอ่ะทุกคน ไม่รู้นะครับ เก็บยังไงอ่ะคอนโด คืออะไรวะ เก็บอะไรอ่ะวิเหยื่อมังกรเนี่ย เก็บยังไงอ่ะทุกคน I want the touch นี่อะไรวะ ไม่รู้ว่าทุกคนแปลว่าอะไรวะ เหมือนว่าเราจะต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมา ไปแปลข้อมูลเออ แปล quest นั่นแหละเมื่อกี้ เหมือนว่าเราจะต้องไปคุยกับมานาเคิลเบิร์ดก่อนนะครับทุกคน ถึงจะเก็บของฟรีได้แต่เมื่อกี้มีแบบของฟรีโคตรเยอะ เอ้ย โคตรน่าสนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ขอขายปลาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปหน้าหามานาเคิลเบิร์ดได้เดี๋ยวผมบอก แล้วทุกคนเดี๋ยวลองขายแบบ ที่แบบเมโกสิ โอ้ยแปดล้าน ขายทั้งหมดอุ้ยฟาร์มแป๊บเดียวหนึ่งร้อยล้านนะครับทุกคนได้เยอะมาก เดี๋ยวคลิปนี้จากลาไปกับปลา cutscene มีใครมาโบสองหรือยังครับ คอมเมนต์ไปด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกแน่นอน ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย